ไอ้ช่องมหาสนุกนี่ ตลกมากเลยวะเออเขาว่ากันเขาว่าจมูกโตจริงๆตัวจริงเจอมาแล้วหล่อมากจมูกก็ไม่ได้โตขนาดนั้น <laughs> เออ ไม่อะไรวะคุยกับคนเดียวก็ได้ <laughs> อ้าวสวัสดีครับ อะไรเป็นฝีหรือเปล่าเนี่ย ฮะอะไรจู่ๆมาจ้องจ้องอะไรจะเอาอะไรครับ
เท่าไหร่คะ
อย่างเดียวเหรอครับเอาอย่างอื่นเพิ่มไหม
ไม่เอา
อย่างเดียวห้าบาทครับสแกนจ่ายได้เลย นี่ช่องนี้สนุกมากเลยนะช่องมหาสนุก
โทรศัพท์ แบตหมดค่ะสแกนไม่ได้
อ้าว แล้วจ่ายยังไงอ่ะ มีเงินสดไหม
ไม่มี
นี่ จะบ้าหรือไงเนี่ยร้านผมมันร้านขายของชำนะไม่ใช่โรงจำนำ ไม่รับแหวนทองเว้ยอ้าว มีเงินสดไหม
ก็ ไม่รู้นี่
เออเอาเงินสดมาไม่รู้อะไรเนี่ยไม่เคยซื้อของยังไงโอ้อะไรหน้าตาก็ดี
นี่ค่ะ
มึงซื้อห้าบาทมึงจ่ายกูแบงค์ใหญ่ขนาดนี้โอ้มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยมีแบงค์เล็กกว่านี้ไหมโอ้จะให้กูทอนยังไงเนี่ยบ้าหรือเปล่า
แบงค์
เออเอาแบงค์เล็กกว่านี้แบงค์เล็กกว่านี้โอ้นี่ใหญ่ไป เออนี่ชอบมากเลยนะ
นี่ค่ะ เออ มันเล็กไม่พอเหรอคะเออเดี๋ยวหนูหาให้เพิ่มนะคะ นี่ค่ะ ได้ไหมคะ
มาจากไหน
เชียงรายค่ะ
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่แล้วอายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสองปีค่ะ
คุณอยู่ได้แค่นี้แหละ ไม่ถึงสามสิบแน่นอนนะครับไปใช้อย่างนี้นะ บ้าหรือเปล่าเนี่ย โอ้
ก็เฮีย
ไม่ใช่แบงค์เล็กแบบนี้หมายถึงแบงค์ย่อยแบงค์ย่อย แม่ใบเล็กใบเล็กมาเอาอะไร
ก็เฮียบอกไม่ชัดเจนนี่คะว่าเอาแบงค์ย่อยหรือมาบอกแบงค์เล็กอ่ะ
กูผิด
ใช่
เออดูได้ทั้งวันเลยนะช่องมหาสนุก
เออเฮียครับที่ร้านมีน้ำปลาขวดใหญ่ไหมครับไซบิ๊กอะครับ
อ๋อมีครับอยู่ซอยด้านในนู่นเลยครับอ่านู่นนู่นนู่นเห็นไหมนั่นน่ะ
ซอย
ไม่ไม่ซอยในในในตรงนี้ตรงนี้ช่องช่องช่องนี้อ่า เออ ดีมากเลยช่องนี้ <laughs> เออ
เท่าไหร่ครับเฮีย
อ๋อเออแปดสิบบาทครับ
นี่ครับร้อยหนึ่ง
<laughs> อ่าร้อยหนึ่ง ทอนยี่สิบนะครับอ่านี่ครับ เออ <laughs> ชอบมากเลย <laughs> ดูสิดูสิเออตามขาอย่างนี้อย่างนี้ว่ะ <laughs> เออ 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 เฮ้ยเดี๋ยวสิคุณ เดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนโอ้จะรีบวิ่งไปไหนวะเนี่ยโอ้วิ่งเร็วชิบหายเลย โอ้จะบอกว่า คุณลืมหยิบน้ำปลานะครับ น้ำปลา
<laughs> โชคดีจริงๆนี่ถ้าเราเจอเจ้าของร้านแบบนี้ทุกวันรวยเลยนะเนี่ย กำไรตั้งห้าสิบบาท
ฮะเจอลูกค้าแบบนี้ทุกวันนี่รวยเลยนะเนี่ย เมื่อเช้าขาดทุนห้าบาทนี่กำไรตั้งเกือบห้าสิบ <laughs> เออเจ็ดสิบนี่หว่าเจ็ดสิบ